วัคซีนโควิดมันทำหน้าที่ยังไงครับหมอ
นี่คือวัคซีน สมมตินี่คือโควิด วัคซีนโควิด และนี่คือหน้าที่ของมัน วัคซีนทำหน้าที่เป็นเหมือนคู่ซ้อม ซ้ายขวา ให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเชื้อโรคเมื่อได้รับเชื้อ ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันให้สู้กับเชื้อโรคได้ สังคมไทยสู้โควิด วัคซีนบวกวิธี New Normal ฉีดวัคซีนแล้วยังจะติดเชื้อโควิดได้ไหม ติดได้เด้กลัวเปล่า ไม่ต้องกลัวทำอย่างที่ซ้อม เจอเชื้อก็พร้อมสู้ สังคมไทยสู้โควิด วัคซีนบวกวิธี New Normal ฉีดวัคซีนโควิดแล้ว ก็เที่ยวเลยดิ ถึงฉีดวัคซีนแล้ว แต่ยังไงก็ต้อง New Normal อย่าลืมสวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะห่าง สังคมไทยสู้โควิด